เชนยาบินสอเสียที่วันนี้ฉันจะสอนบทเรียนแรกให้คุณ นั่นคือการยิงตามอำเภอใจ และให้กระสุนโดนก่อน แล้วฉันจะไม่ควบคุมอาวุธของฉัน ถัดไปคือการรักษาตำแหน่งที่ไม่ดี การทำเช่นนั้นจะยากที่จะเข้าถึงเป้าหมาย ที่ทำให้คุณถูกทำลายเร็วขึ้นเท่านั้น คุณเห็นศัตรูคนนั้นไหม เขาไม่เคลื่อนไหวเมื่อเขาอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ ในที่สุดก็พยายามหาเสบียง นี่คือเหตุผลพื้นฐานที่ทำให้คุณแพ้การต่อสู้ บทเรียนแรกคือการเลือกสถานที่ โปรดพยายามเลือกตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับการยิงนัดแรก เมื่อคุณมีตำแหน่งที่ดีแล้ว ให้จำกัดการเคลื่อนไหวของคุณ และเพียงแค่ยิงกระสุนของคุณให้เท่ากัน คุณจะชนะอย่างง่ายดาย